คุณกำลังอยู่กับ BPCT Report เจาะลึกเรื่องจริงเรื่องพระพุทธศาสนาในมุมที่คุณรู้และไม่รู้ สำหรับวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรไปติดตามรับชมไปพร้อมกันครับ
ในวันที่ 28 นะเช้าขึ้นมาเราก็ พร้อมเลยไป กราบนมัสการ รูปจำลองพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ เสด็จบรรทมด้วยอนุฏฐานไสยาหรืออนุฏฐานไสยาสน์ ในพระวิหารปรินิพพาน ซึ่งมีองค์พระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอยู่ข้างหลัง ที่นี่ก็เป็นวัดหนึ่งแต่เก่าก่อนที่มีพระภิกษุอยู่จำพรรษาแล้วก็ พระพุทธศาสนาหายไปจากแผ่นดินชมพูทวีปก็วัดก็หายไปด้วย แต่ตอนนี้ก็มารื้อฟื้นขึ้นใหม่เป็น เรียกว่าเป็นมรดกโลก ทางเข้าไปนั้นจะเห็นว่ามีต้นสาละอยู่สองต้นที่ก็ปลูกไว้จำลองไว้ หรือสาละหรือต้นรังอันนี้รังทั้งคู่หรือสาละทั้งคู่เนี่ย สาละนี้ไม่เหมือนกับสาละเนปาลที่มาปลูกกันมากในประเทศไทยนี่นะดอกสวยๆเนี่ย สาละนี้อีกแบบหนึ่ง สาละหรือต้นรัง เราไปถึงก็แต่เช้านี่นะก็ พุทธศาสนิกชนก็ยังไม่มากก็เข้าไปเลย จับจองที่นั่งนั่ง ตามวัดสวดมนต์กราบเสร็จแล้วก็ทำวัดสวดมนต์กันกระหึ่มนะโยม มีความสุขมากๆวันนั้นได้ที่ดี เข้าไปถึงนะคนอื่นก็สวดอยู่แล้วแหละแต่เขาสวดก็สวดตามภาษาของเขาเราก็สวดตามภาษาของเราสวดไปสวดมาเขาแพ้เรา เพราะคนไปเชียร์เราเยอะคือคนไปสวดกับเราเยอะ ก็เสียงของเราดังกว่าชัดกว่าก็เลย เขาก็ถอยไป คณะของเราและชาวไทยก็ยึด พระวิหารนะข้างใน ในภาพเราจะเห็นว่า มีรั้วกั้นนะ เมื่อก่อนไม่มีรั้วกั้น องค์พระพุทธปฏิมานะ แต่ปัจจุบันนี้มีรั้วกั้น เหตุก็ไม่ใช่อะไรอื่นแล้วคนไทยเรานี่แหละศรัทธาแรงกล้าพกทองไปเยอะ แล้วก็ปิดเอาปิดเอาจนกระทั่งพระพุทธปฏิมาเนี่ยดูพระพักตร์ไม่รู้เป็นอย่างไรไหม ในที่สุดก็ทำรั้วกั้นไม่ให้เข้าใกล้เลย จะเข้าใกล้เฉพาะเจ้าหน้าที่ แล้วก็ไปห่มผ้าถวายพระพุทธองค์ ถ้าท่านสาธุชนสังเกตนะ พระพักตร์เนี่ยจะเห็นว่า เขาให้อารมณ์ให้ อะไรดีจริงๆศิลปินเนี่ยเหมือนกับผู้ที่นอนนิ่ง ไม่หายใจแล้ว แล้วก็พระเศียรนี่จะเรียบไปนะจะเห็นว่า เหมือนกับ คนตายเราจริงๆนั่นแหละ พระพุทธองค์ก็เป็นอย่างนั้น แล้วเราก็สวดเสร็จแล้วก็เจริญภาวนากันในที่นี้ เสร็จแล้วก็ ถ่ายภาพถ่ายอะไรกันแล้วก็ออกมาเวียนเทียน ทำประทักษิณเวียนเทียนคือทำประทักษิณตอนทำประทักษิณนี่ ก็มีญาติโยมก็ออกไปนั่งเป็นคณะคณะกันอยู่บ้างแล้วนะเราก็เดินไปเขาเว้นทางไว้ให้เดิน เราก็เดินไปครบ3 รอบ แล้วก็ออกมาถ่ายภาพ เป็นที่ระลึกอีกรอบหนึ่ง ก่อนที่จะขึ้นรถไปยัง มกุฏพันธนะเจดีย์คือที่ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระซึ่งห่างไปจากที่เสด็จดับขันธปรินิพพานก็ประมาณ1 กิโลเมตร เลือกที่ได้อย่างเหมาะเจาะดีงาม เพราะเขารักษาพื้นที่ไว้เรียบร้อยเดี๋ยวนี้ ไม่ให้จุนจ้าน เราก็ได้ไปที่ได้ที่นั่งเราก็ไป นั่งสวดกันอีก แล้วก็ภาวนาบำเพ็ญจิตภาวนาระลึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี่แหละ เพื่อให้จิตสงบ ญาติโยมหลายท่านก็เกิดความประทับใจในทุกที่นะว่าไปแล้ว นั่งสมาธิแต่ละที่เนี่ยมีปรากฏการณ์ โยม ท่านพันตำรวจเอกพิเศษบรรจบนะท่านเล่าให้ฟังว่าแหมมัน น้ำตาไหลไม่รู้ตัว จนศรีภรรยาต้องเอาผ้าเช็ดหน้ามาซับน้ำตาให้ ไม่ใช่ร้องไห้แต่เป็นปีติโยม อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ มกุฏพันธนะเจดีย์นั่นคือที่ <coughs> ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ ถามไปถึงแล้วก็จัดที่ไปเรียบร้อยแล้ว จุดไฟไม่ติด ไฟมันไม่ลุกเลยเนี่ย พระอนุรุทธเถระ ต้องทำหน้าที่ เข้า สมาธิ จนถึงได้ฌาน ได้ เข้าอภิญญาคือท่านได้อยู่แล้วนะ แต่ ท่านต้องสำรวจว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าโอ้เทวดายังไม่อนุญาตก่อน เมื่อเทวดายังไม่อนุญาตเพราะอะไรล่ะ ท่านบอกว่าเพราะ พระมหากัสสปะเถระพร้อมด้วยพระอรหันต์ ผู้เป็นบริวารของพระมหากัสสปะอีก500รูปรวมทั้งพระมหาผู้น้อยพระยังมีกิเลสหนาอยู่ด้วยรวมแล้วก็500เดินทางมาเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่ยังมาไม่ถึงเพราะฉะนั้นไฟจะไม่ลุกเพราะเทวดาไม่ยอมให้ไฟลุก ทุกท่านก็ต้องรอกันอยู่ที่นั่น พอรออยู่ที่นั่นในที่สุดก็ต้อง รอจนพระมหากัสสปะเถระมาพอพระมหากัสสปะเถระมาทำประทักษิณแล้วก็ก้มลงกราบทางฝั่งพระบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนั้น ไฟก็ลุกตูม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 ขึ้นมาเอง พระพุทธสรีระนั้นอยู่ในรางเหล็กห่อด้วยผ้าขาว500ชั้นราดน้ำมันมาเรียบร้อยพอไฟลุกปั๊บก็ ปรากฏว่าพระบรมสารีริกธาตุนั้นจะเหลืออยู่ครบถ้วนรวมทั้งพระอังคารคือขี้เถ้า อันนี้แหละ เป็นส่วนสำคัญที่ให้เราได้ มีขึ้น ได้ข่าวว่าญาติโยมบางท่านไปนั่งสมาธิที่นั่น มีพระบรมสารีริกธาตุมาปรากฏในมือด้วยซ้ำไปนะ ญาติโยมที่ไปแล้วยังไม่ได้อันนี้ก็ลองไปตั้งจิตอธิษฐานดูนะ ไปครั้งต่อไปอาจจะได้พระบรมสารีริกธาตุพิเศษมาจากตรงนี้ก็ได้ เสร็จจากนั้น ก็เข้ามาที่วัด ไทยกุสินาราเฉลิมราช ฉันภัตตาหารเพล ช่วงบ่ายก็ อาตมาภาพเองก็ได้ไปเป็นประธานในการ นิมนต์พระ ภิกษุสงฆ์ชาวอินเดียมาสวดทำนองอินเดีย สวดนั้นก็สวดมหาปรินิพพานสูตรนะท่านจัดกิจกรรมนิมนต์พระ ทำได้เยอะกิจกรรมวัดนี้นะ เอาสามารถเอาโรงเรียนเกือบ20โรงเรียนเข้ามาอยู่เป็นเครือข่าย อันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะให้รางวัลเขาบ้างประกวดกับประชันแข่งขันอะไรบ้างเนี่ยก็ให้เกิดความสำเร็จที่ดีงาม พอเสร็จจากนี้ประมาณบ่ายสักบ่าย 4 โมงอะนะ มา พร้อมด้วยคณะก็ ไปเยี่ยมอีกที่หนึ่งที่สำคัญเหมือนกันคือที่ที่ ท่าน จุนทกัมมารบุตรผู้ถวายข้าว ปลาอาหารเป็นอาหารพิเศษ วันนั้นกับข้าวก็คือ สูกรมัทวะ ซึ่งยังหาข้อยุติไม่ได้ว่าเป็นอะไรนะ สูกรมัทวะแปลว่า เนื้อสุกรอ่อนหรือเห็ดหมูอ่อนก็ยังไม่ทราบเหมือนกันแต่เราก็ได้ไปดู สถานที่ตรงนี้ก็ยังมีอยู่บ้านลานบ้านท่านก็ใหญ่โตไม่รู้ว่าเป็นเจดีย์มาหรือว่าเป็นบ้านท่านโดยเฉพาะแต่ก็สร้างเป็นที่ระลึกไว้ น่าห่วงใยนิดหนึ่งก็คือว่าไม่รู้ใครไปเอาศพใครไปวางไปฝังไว้แต่ว่าตอนนี้กรมศิลปากรของอินเดียก็ไปจัดการแล้วเรียบร้อย จนกระทั่งว่าเกือบค่ำมาเราก็ได้มา พักผ่อนกันเนี่ย แต่วันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษไปเยี่ยม พระวิหาร ปรินิพพานองค์พระเจดีย์ แล้วก็ไปที่ มกุฏพันธนะเจดีย์ มาเยี่ยมสถานที่พระ ท่านโทนพราหมณ์แจกพระบรมสารีริกธาตุและไปเยี่ยมบ้านนายจุนทกัมมารบุตร ที่สำคัญตอนกลางวันก็คือได้ไปนั่งเป็นประธาน ในพิธีสวด มหาปรินิพพานสูตรโดยพระภิกษุสงฆ์ชาวอินเดียสวดทำนองอินเดีย จากนั้นเราก็ได้พักผ่อนกันแล้วนะ จากหลังจากที่มาจากบ้านนายจุนทะนะแม้แต่ ทางเกวียน ทางรถที่ พระพุทธเจ้าเสด็จผ่านไป ที่บอกว่าเหนื่อยนักขอให้พระอานนท์ไปเอาน้ำมาเถอะพระอานนท์ก็ทัดทานว่าไม่ได้หรอกเปลี่ยนเพิ่งไป น้ำขุ่นมาไปเถอะอานนท์ปรากฏว่าพระอานนท์ก็อัศจรรย์ ไปถึงก็น้ำใสก็ตักมาเสวยได้ นี่เราก็ได้ไปเยี่ยมไปเยือนมา เอาละท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลายน้อมรำลึกนึกถึงปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลัก นะว่าเกิดแก่เจ็บตายพระพุทธเจ้าตรัสไปแล้วเป็นเรื่องธรรมดา ก็จะได้ประมาทนะวันนี้หมดเวลาแล้ว ขอทุกท่านจงได้ร่วมบุญร่วมกุศล ในการไปกราบนมัสการสังเวชนียสถานครั้งนี้ด้วยก็แล้วกันขอเจริญพร
อุ้ยมันเสียงมันแตกแล้วจ้ะ มันเยอะ
สนับสนุนการสร้างสรรค์รายการโดยบริษัท JTT จำกัดเจ้าของผลิตภัณฑ์น้ำนมถั่วเหลืองและเต้าหู้ตราโอไฮโอ บริษัทกาญจนาอิควิปเมนต์จำกัดผู้แทนจำหน่ายรถยนต์มิตซูบิชิ